อากาศยามเช้าๆกทมนะครับ ประมาณ6 โมง 6:20 น.นะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ซอยดวงมณีนะครับ ซอยดวงมณี เป็นร้านอาหารนะ ร้านอาหารร้านขายของ นี่ก็จะเริ่มทำบ้านนะครับ มาถมที่แล้ว ที่สมัยก่อนก็จะ ปกติแหละแต่ถนนที่มาทำใหม่เนี่ยถนนนี้จะ ยกสูงขึ้นมานะครับ ยกสูงบ้านที่ทำก่อนก็เลยดูต่ำนะครับผม บ้านจะต่ำลงไป ต่ำลงไปอันนี้บ้านยกใหม่ก็จะคุมสูงขึ้นมา บ้านก่อนก็จะต่ำ จะต่ำ สะพานดวงมณีนะครับอันนี้ข้ามคลอง สะพานดวงมณีเป็นพหลโยธิน 54/1 แยก 6 ขีด นะครับคลองนะครับ เช้าอากาศเย็นนะครับ ไม่มีรถเท่าไหร่ แปลกครับกทมจริงๆแล้วรถน่าจะติดแล้วนะตอนนี้แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 9 8 หรือ 9 ผมงงเหมือนกัน ไม่ค่อยมีรถ ผมออกมาจากซอยดวงมณีนะครับแล้วก็ตกซ้ายออกมาเลย ซ้ายออกมา ก็จะเป็นชุมชนข้างริมคลองนะครับนี่จะ ลงขยะ ลงแยกขยะ จะอยู่ตรงนั้นแหละ รถ ตรงนี้ ต่อ นี่ก็จะเป็นคล้ายๆสำนักสงฆ์ผมก็ไม่แน่ใจ ในซอย 54 พหลโยธิน 54/1 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ทางเลียบคลอง เริ่มจะมีรถติดนิดหน่อยแล้วนะครับ แยกตรงนี้จะมีอุบัติเหตุบ่อยนะครับต้องระมัดระวังกัน แยกบสบนะครับแยกบสบ ต้องระมัดระวังกันนะครับ เดี๋ยวต้องใช้ถนน เดี๋ยวจะถึงทางออกแล้วนะครับ ก็ยังชุมชน ทางซ้ายก็จะเป็นชุมชนติดริมน้ำนะครับ ผมจะชอบบรรยากาศ เนี่ยใกล้ๆแถวนี้ตรงนี้มีต้นไม้ นี่ ตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้เนี่ยมีที่นั่งเล่นมีอะไรโอ้น่าสนใจ สวยงาม ถึงทางออกก็จะเป็นท่าทรายนะครับตรงนี้ รถท่าทรายมีท่าทรายอยู่ด้านหน้า นี่ครับถึงทางออกครับ รถไฟฟ้าอยู่ด้านบน รถไฟฟ้าอยู่ด้านบน นี่ถึงทางออกแล้ว นี่ตรงนี้คือทางออก ตรงไปก็จะเป็น ฐานทัพอากาศนะครับก็โอเคนะครับเพื่อนๆ ทางเข้าถนนพหลโยธิน 54/1 ก็ตรงปั๊มตรงนี้ครับปั๊มปตท.เลี้ยวเข้ามานี่เลย